จารึกประวัติศาสตร์ อุสมามูซา แข้งโต๊ะเล็กไทยคว้าแชมป์บอลถ้วยสเปนกับจิมบี จารึกประวัติศาสตร์มูฮัมหมัด อุสมามูซา ดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยกลายเป็นแข้งไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์บอลถ้วยลีกสเปนมาครองได้สำเร็จ โดยแข้งโต๊ะเล็กทีมชาติไทยวัย สิบเจ็ด ปีที่ย้ายไปค้าแข้งกับจิมบี กาตาเฮนาสโมสรดังในลีกสเปน ลงสนามช่วยทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซุปเปอร์โกปาเดเอสปายอลเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งท้ายสุดจิมบีกาตาเฮนาเป็นฝ่ายเอาชนะเรอัลเบติสไป สามต่อหนึ่ง ผงาดคว้าแชมป์มาครองได้อย่างสวยหรู พร้อมกันนี้ยังถือเป็นการป้องกันแชมป์รายการนี้เอาไว้อีกด้วย สำหรับมูฮัมหมัดอุสมามูซาย้ายไปร่วมทีมจิมบีกาตาเฮนาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาด้วยสัญญา สอง ปีโดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวทำไปแล้ว สาม ประตูจากการลงแข่งในเกมลีก สิบสอง นัด nexksport รายงาน